ตรงนั้น
โอ้ย เอาหาข้าวก่อนครับกะ สัมปชันบรรยากาศตอนเช้าไว้พี่น้องบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อละ เอาก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดียามเช้าๆก็มื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านพ่อแม่พี่น้องไม่ได้ไปทางเลยนะฝนตกเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ก็ก็ว่าสิออกไปสืบต่อดำหน้าพ่อแม่พี่น้องยังไม่ทันแล้ว แต่ว่าใกล้เข้ามาละ ไม่ได้ลงคลิปสองสามมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากอ่าดำหน้าและไม่ได้พัก มื้อนี้ กะว่าสิเบาๆบางๆแน่ก็มีเหือมีแห้ง ตื่นมาฝนตกลิ้น จังออกไปหาดำหน้าสืบต่อพ่อแม่พี่น้องเคยจะแล้วล่ะ มื้อนี้นี้เอารถไถออกไปนะ นี่มาลำไยกกนะพ่อแม่พี่น้องดกมาดกงาจนจะหัก นุนมันก็ลายได้ ลายอยู่นุนมันนะ นี่
โคตรเด๋อ
นี่ ซิมก่อน หวานไหมพี่ฮัม สบายดีตอนเช้า
อะไรดี
เห็นบ่ค่อยเอานะ อืม
เห็นแล้ว
ดกมาดกนะ ซื้อเอาต้นมันแสน <laughs> ซื้อมาต้นเลย ผ่านกกเลย เป็นอันเจ้าของเลยนะ ฮะฝนตกกะ เดี๋ยวสิออกไปดำหน้าก่อนพี่น้อง อ๋อตัวแห้งตั้งหน้าฝนกะเมื่อคืนนี้นะเมื่อคืนคืนนี้นะ
เขาหาหมดบ้าน
ตกแท้ตกวาฮะ
เขาหาหมดบ้านหา
หาเพิ่น
แหงก่อน
โอ้ ขึ้นไหม อ้าว ฝนตกทุกคนเลย ทางงะ เอาอะไรดำเนินรายการดูพอเป็นบ่ ฮะ ดำเนินรายการดู เอาละ มื้อนี้ฝนตกว้าวแล้วแม่ โอ้ทางกะ ถ้าตกแห้งก็ไข่แน่เลย ถ้าตกคอยนี่ปู้ทาง พอดีที่ตม เจอคุณเจอฟรีนะ อืม พากันออกไปกับครอบครัวคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องไม่ได้กะ ไม่ได้ลงคลิปหลายมื้อก็พูด สีต่างๆเลย ไปไปเอาหมูนะ <laughs> ดำหน้าคือเก้า อ่าอ่าอ่า โอ้ วาย
ซื้อมาซื้อมา
จอดจอดจอดโอ้ย
แล้วแล้วพี่ งานแล้วโรดับ
บา โทนเอาหารถนะ
เอ้า นี่มันว่านี่กับมัน
เออลาบด้วยมันนี่เนาะ
ลาบมีขี้มีเป็นขี้ถ่ายไปค่อยมีขี้
ขี่รถจักรนำลานนะ
เป็นขี้จักไปค่อยมีขี้น้ำเลย
หัวเข้าจนเน่า เฮ็ดรถ ยายจะขี่อยู่เด้บัดนี้
เลยอยู่ไปเอาไว้น่ะใช้นี่อะไร
ใกล้พี่จะบะ
ได้เอาเอาหมดก็ดีบ้าง
ออกมาเถิด ไปไหนสวายแล้วฝนตกห้ามเลยนะ
เอาเจ้า เอาละกินไหม
อืม
ยังไม่กิน
อ่ะกินขนมอยู่
ยังเลยพันหนึ่งอยู่
เอา
ทำอ่ะ
ไป
อามาพูดอีเลย ห้าโลเลยจัง รถมาเจอนี่
ไปไหม
เอ็ดปะคอจังปะคอบังเกตไป ตัว
เออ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 
เลยพวกเอ็ด
ดอกปืนปืนรถกะ
บนลุกผมเจอ
บรรยากาศยามเช้า ขี่กระบะของยาวออกไป กินมาลำไยเป็นนำทาง ไปนำทาง แตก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  หวาน
น้ำมา น้ำน้ำ เออแล้วก็ใหญ่
อ้าว โอ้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 
เจ้าเองคอยเป็นน้ำหน้าไป
รถดีฮอดแล้ว
ซอยรอดรอดมารอดละลำยา ถ้าบอกไปยกมา
โอ้ จมไข่โหพี่น้องส่วนมันก็หญ้าเต็มหมดเลย มีแต่หญ้าขึ้นส่วนนี้ มีทันสีมันหญ้ากะ ตัดเอาพี่น้องเอ้ย มันสิตัดเอา แล้วหน้าพอละ แล้วหน้ามีแต่แนวเฮ็ดเลย อ่ะ ลงมา ลกกาก่อนมาฮอดแล้วกะ กินข้าวเช้ามาแต่เฮิรนนะเมื่อเช้านี่ กินตั้งแต่หกโมงปลาย หกโมงครึ่งกินข้าวเช้าพ่อแม่พี่น้อง มาเล่นงานเมื่อวานนี่พระอัน ฟ้าแตะฟ้าหมางเมื่อวานนี่เกือบตายพ่อแม่พี่น้องมากา แต่ ฟ้าฟ้าแถวนี้แหละพ่อแม่พี่น้องแถวนี้แหละ ปางนะ พอดีแสงมันเกลียวค่อยน่ะลานคุดเสียมจกอยู่นี่นะเกือบตายเมื่อวานอยู่นะ ลานคุดเสียมจกอยู่นี่คอยน่ะมัดกาอยู่นี่นะ และแสงมันเกลียวมาแถวนี้นะเพิ่นทีมเสมนี่ก้อนเมื่อวานนี้นะมันปังก็เลยผ้าผมเมื่อวานนี้ฟ้าแถวนี้มันเป็นนะเอาโลกาตนพาแตะพระมางเมื่อวานนี้นะฮะเดี๋ยวโลกาก่อนแต่จังไถกากันยังตานี้แหละเพราะหน้ากันยังบละยังเฮ้ยน้อยก็ปอกแป๊กแถวนี้แหละเดี๋ยวโลกาก่อนพี่น้องเอ้ยไข่ถ้ามันมีคืนมันคืมฝนนะถ้าเคยมาแต่เกี้ยวหญ้าจังไปไถหน้าย่างหน้าบ่หลายดอกกะแล้วอยู่ในสองมือนี่แหละสิได้พักผ่อนแล้วพี่น้องเอ้ยได้ไปหาถ่ายคลิปถ่ายก่อนแล้วแล้วไปไม่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อนะโอ้เอาวันนี้กะว่าให้มันหมดตานี่นะ
ปล่อยให้ก็
พากันลุก
มีหลายอัน
อ่าได้ได้เฮ้ยพระเสียบจกทิมตูมรถว่านนี้เนาะ <laughs> จะจะฟ้าฟ้าพาเดียวตายสองคนว่านนี้
นี่ฟันกุ้มแล้วบ่ว่ากับตัว
<laughs> เชิงนั้นล่ะฟ้าฟ้าว่านนี้นะปังลงพันเลยเชิงนี้แหละเสียบจกกับทีมก็ลงกะปัง <laughs> ว่าทีมแม่ทีมแม่ก็มีทีมแต่เก่าย่าแม่คุดนะคุดเจยอยู่พามเริ่มเดมคอยมัดกายังส่งมัดนึงเนาะกลางกะคอยก็ทิมกากับเมื่อแล้ววันว่ากราบน้ำมัดกาไว้ <laughs> จะตายกับผู้นี้ว่านี่นะพามาเริ่มมีเป็นแต่โล่งกลางหน้าพี่น้องเอ้ยตายเลยได้ย่ามนี้ก็ฟ้าแตะฟ้ามางอยู่ถึกแล้ววะ
อันนั้นบ่ให้
คือหมูก็ต้องมาแบบนี้นะน้องห้าง
ที่เริ่มมอง
นี่ตอนนี้น้ำห้างนั่นเอง
ในจอมาเบิ้ง
พ่อตีช่ำนี้แจ้ว
เอาโอเคไม่พี่น้องลกกาได้สี่ห้ามัดนะได้ห้ามัดมันนี่นะเดี๋ยวขึ้นมาให้กินเป็ด
อันยาดมมันไม่ได้ค่อยดม ดมยานะแค่นแค่นได้ได้เต็งสิ
วันนี้ซื้อเป็ดตัวนึงเลย
สองตัว
ตัวใหญ่นึง
ได้สองตัว
สองตัวว่า
เจ็บโหดิบนั่นบ่
อือ
ซื้อเป็ดมาตัวนึงเอามาก่อนตัวนึงหัวใจเอามามาไปเอาทันละมา
อันผู้ชายชาตินี้นั่นนี่เลิกจะเป็นประจำเดือนชลาเต็ง
พอดีอันอันนะเขาเจ้ามาซอยหลายคนมันนี่ ตะดองมามาซอย
เออ อันนั้นมันจะเจ็บโห
แล้วก็ลามแน่
ให้ยา
ชินดีไข่ บ่สบาย บ่ไหวหน้าล่ะ จนไข้
เจ็บโหทุกมาทุกเข้าไปก้มมันมีนี่แม่นง่ายแล้วตาก็จะดู
ขึ้นมาเลย
ด่างเมียได้
ไปที่ตรงนี้นะเอามาฟาดจะได้ฟาด ไปดอก
ทำไปเลย
ไม่ได้จะตำพี่เลยติ เอฟเทเลอร์บันนี้นะอันนั้น
อันนี้ เผาแล้วก็เรียกว่า ก้อย
ก้อย
ปิ้งสำลาเอา
บิดแมนเทเอ็ดอารมณ์แรมต่ำก็ดูพี่เลยก็บอก
บ่ เอาแตะซีนมัน กระดูกบีเลยต้มเขา โคกิน ยะนะเมนูเป็ดนะ มันนั่นแล้ว
เยอะในนั้น ค่ะมันบัดเอ็ดเขาเอ็ดนั้นมันเป็นแต่แซ่บเบิ้งนะฮะมันเป็นอันนั้นนั่นรักเจ้า เป็นกันตาม ตาย บนรถไทยไปช่องคุณบ่เดี๋ยวนี้
ใช่นั้น
เห็นเลยจอยอ๋อ <laughs> มีไวหน้าจนไข้ <laughs> จี้เป็นแล้วเลยพี่น้อย เดี๋ยวลงไปถ่ายหน้าก่อนให้ไอ้เคยไปเฮ็ดกินต่อ เห็นคนมาเฮ็ดก่อน พอดี สิลงถ่ายหน้า อืม ฮะ เดี๋ยวหัวใจก็มาเลย
กินน้ำกินน้ำ
ได้ป่ะเป็ดนะ
นี่
พี่เลิศนะ
เป็ด
พี่เลิศตัวค้างนะจ๊ะ เป็ดทั้งหมด
เป็ดสองตัว
เอาสองตัวโลดซื้อไปกระดอก
คำว่าจะเลี้ยงเป็ด
เออเป็ดแม่นะ
เป็ดแม่ตัวหนึ่งเขาว่าจะไข่ละเขาว่าซื้อซอยได้มีเงินใช้ แสนหนึ่งเนาะเป็ดแม่น่ะ
เออ เออเท่าไหร่หมดนี่นะ
สาม
สามแสน เออ ซื้อเป็ดมา
เรามีเงิน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ซื้อสีเข้าไปเลยซอยเท่านั้น
เออ เดี๋ยวจึงเอาเงินไปจ่ายให้เพิ่น
เอามาแลก
ซื้อเป็ดสามตัวมันนี่นะ พอดีหน้าก็จะแล้วคนก็มาหลายแน่
คอมจะไข่แล้ว
โอ้
ผู้
เป็นผู้คน
ตัวแม่
เออ
ปล่อยป่ะ
เห็นเลย
ปล่อยเยอะนั่นไม่เลิกก็ได้
เอา
ปล่อยนี่ก็ได้บ่
พอดีเขาในดองมาซอย ทางเพิ่นน่ะมาสามแล้วก็ เอ้ยไผมาแน่กับลูกเพิ่นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็หลานสองคนมาซอยนะพอดีเป็นสิบห้าสิบหกคนเลยจังเอาเป็ดซื้อเป็ดให้เขาเจ้ากินนะจะมันดีพ่อกินเลยซื้อเป็ดสองโตวอ้ายเพิ่นไปเอาเลยเป็นสามแต่ว่าสิเลี้ยงเลี้ยงไว้ตัวแม่นะให้กินเอาสองโตวให้มันกุ้มกินนะมาแล้วก็หน้าก็ยังมีหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังเฮือน้อยกระป๊อกกระแป๊กมันนี่แหละแถวนี้แถวนี้แล้วก็สิมีแถวแคมพายนี่แน่ประมาณอยู่สิบปลายไหนี่แหละเดี๋ยวสิไปไทยหน้าก่อนเปลี่ยนลานอยู่พวกพี่ก็มัดอยู่เขาลุกแล้วเมื่อเสาร์นี่
โอ้
<laughs> เป็นเลยดองเอ้ย
นี่เดี๋ยวพี่เรายางสุด
<laughs> เอ้ดีโลด
โยโนเดียวพี่
<laughs> ไอ้ดอนางงามเฮาแล้วหน้านะอยู่เฮ้ยอยู่คือคอยแล้วอ่ะเดี๋ยวไถหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยเมยเลยไอ้เริ่มเมยกันอ๋อกูไถ่ทะเลาะเสื้อเมยเลยวะเป็นในเลิศดิปั๊บไทยดีเป็นบ่โอ้ยปั๊บไทยบ่ได้นี่ไถ่ตัวนี้สิไถ่ยะหน่อยหนึ่งปั๊บไทยบ่เป็นโอ้ยตายละ เอาพักผ่อนก่อนพี่น้องหากินข้าวก่อนมานี่ พอดีไทยก็ได้หลายเฮือเติม พอดีพวกนี้ สามไห้ ก็สี่ห้า แถวแคมพายนี่อ้ายเป็นเสียงมาขาดนี่คันนี้ หกเจ็ด แปดเก้าสิบ คือสิบเอ็ดบ่บ่แล้วสับนะ พอดีอ้ายเป็นไทยทางผู้สี่ ว่ามันบ่แล้วทุกคนนะ ขึ้นหากินข้าวก่อนแล้วจึงลงไปไถอีกตอนแรกก็ขาดไถยาก็ขาดเลย หากินข้าวกินน้ำก่อน แถวลุ่มผู้ไทยไม่ได้เลยแถวตีนโหผมเลิกเลย แต่ก้าวไทยหายนึงลงก็เป็นหายนึงลง ปีนี้บ่ได้ปีนี้น้ำท่วม นะแถวนี้ก็ยังดำบ่ได้ โอ้
นี่ยายนะมือนี่
เต็มเทงมาเลย
โหอันนี้ชวนน้ำอันนี้นี่
ฮ้อน
ก็ยายที่นั่นก็ยายก็คนชุ่มเฮา
เบื่อแบบนางเนี่ยก็โดนขึ้นมานะ
แซ่บบ่ซัน
โอ้ยกันนาง
บ่
เอาลงไปตอนนั้น
บ่ยับไปฮู้
แซ่บบ่แนวกินนะ
ยับไปไปมันนิด
ฮะ
มันเช้านั่น
แซ่บบ่
บ้า
บ่แซ่บ
ยังไปกินซ้ำ
โอ้ฮะ
ยังไปกินซ้ำ
ยังไม่กิน กินนี่บ่แซ่บเสียเอาอีกแล้วเนาะติผู้เฮ็ดอีกแล้ว
โอ้ลืมอีโดงอ่ะ
มีกินมาห้าม
ปลาตัวนอนเสยอยู่นะเนาะ
ยับไปยับไป มันละบ่โอ้ยางอีกระทองเพิ่น
แต่ว่านี่เป็นแต่เมื่อก็ยังมีกิน
มันให้มัน
มีเยอะมาเลยมีเยอะ
โอ้ดีดีเอากินได้ยับไปพุ่นเลย
ถ้าแบบท่านหมอหายทำไม
เข้าทางนี้ก็ได้นะเข้านะ
เอาไหมเอาไหม
เข้านี่
ปลาตัวนี้เลยกินข้าวแซ่บอยู่บ่เบิ่งเบิ่งถามก่อน
เออแซ่บแซ่บ มา
ไปเลยอยู่สูงต่ำก็ได้
อืม
นี่เลยอันได้ยินว่ามีเยอะเป็ด
อืมเยอะเป็ดนะ
ว้า <laughs> กระโหดกระเอ็ดกินแซ่บเพื่อเนาะ
เออ กินอยู่เป็ดก็ได้
แต่คิดแต่คิดเห็นเขาตอนนั้น
โอ้ย เอา หาข้าวก่อนครับกะ แซ่บประชัน
โอ้เธอดีเจ็บแค่เนาะ
โอ้ยเดี๋ยวกินกะ
เอาผิดก็คือผิดมึงก็บอกผิด
ไข่ก็ล่มนะเริ่มล่มละ โอ้ข้าวก็ปัดไปลึกแท้นี่
ข้าวเย็น
ข้าวเย็น
อุ่นไหมข้าวเย็นนะ
เอามาม่าให้พี่น้อง ลาบเป็ดมาเนี่ย
มาม่าแล้วนะ
พักหน่อย
มันเป็นเชื่อจำมาหุ้มพี่น้องผิดมึงเอาผิดบ้านเลย
เข้ากูแล้ว
ยังก็ยังบนยัง
กินเลย
เอาปืนกูเข้ากูเออครับ เข้าไป
เรานะ
แซ่บบ่เบิด
ล้างล้างยา
ครับ อืม นั่งนะคือเจ้านะ
แต่คือเขาต้องพูด
โอ้ย
คัดธรรมะเจอทุกคนเลย
ชิปอะไร เอาเอาเอา ดักเอาไง
ตรงห้อพัดแล้ว
จับที่นี่ได้หามไม่มีอันมึงจะได้นะฮะ
ถามที่มันถามเรา
เมื่อไรกินน่ะมึงอยู่ได้ล่ะ
นะเบิ้งนี่นะเบิ้งนี่ได้
ข้าวติดมือนะ
นี่มีเนี่ยมึงจะได้นะ
ว่า
รู้ความเจ้าม้วน
บุ้งกักเลย
เออล้างไงล้าง
แซ่บต้น
เออเจ้าต้นไม่ใช่มัน
พากินแกงหน่อไม้หลายมื้อละ
ตำหุ่งเต็กมาก
วันนี้เป็นเมนูเนี่ยกินให้เขาเจ้าจ้ะ ก็จะแล้วแล้วทุกคนเลยสรุปดำหน้าแหละนี่นะ
เรื่องแบบนุ่ง
ชอบมึงแล้วไม่กินก็ไม่ได้ดอก
อย่าสั่น
ย่าไม่ต้องชอบมันเต้นเอาจะไม่
มองนั่นแบบเที่ยวปู
เดี๋ยวเอาพี่
ปูเที่ยว
เนาะเป็ดมันนะคะ
เอาหน้าเลย กัดเขา
อะไรปีมันตัดมันนี่คือเรื่องปี
ดี
เลี้ยงมากมันดอกแล้วมันเลี้ยงอยู่แต่คุณนะก็เลยจะได้ตัดมาเลยจะได้ยามปีแล้วมันเลี้ยงเดี๋ยวลงเพื่อนวันชิ้นใหญ่ก็ไปกับบ้านทางบ้านค่ะมันกูเจ้าทางนะ กูเถอะ
กินก็ดีอังกฤษดองเป็ด
ก็เกตว่าที่เราเกต
ขี้เด็ดขี้เด็ดครับตัวเดียวใช่หรือเปล่าเนาะ อยู่คนละบ้านละเป็นกัน
ที่เด็กโตแล้ว
ค่อยเจ้าจะเบียร์
นี่มันเอาโบ
มาบ้องคนเนาะมีคัน
เป็นยางได้ว่ามือเป็นอย่างนั้นกันเนาะ
คันนี้
เจ็ดมือมันเป็นมันกินเป็ด ตายแล้ว
ลูก
อ๋อมันซื้ออันรถปีโก้คอยาวเพิ่ม
ปุ้งในห้าม
เอาแห้งเดียวมัดบ้านทุกคนจะยากไปเลย
เออให้อยู่บ่ ลูกไปห้องหมอไว้ แม่นอนอยู่นี่
ขอซื้อรถเลย
ชักยา
ซักยาให้ไปมันก็ให้อี
แทงคนเงิน
กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยทุกคน พอดีหลานอ่าไข้ไม่เสานี่ก็เฮ็ดเวะบ่ได้แต่ไม่เสานะ พอดี กินข้าวกินน้ำอิ่มให้ไอ้เกิดเป็นเอาไปโกดแต่ว่า ยังบ่ไปว่ะจังแน่เลยเด็กน้อยเว้ายะทุกคนเลย เดี๋ยวเราสิลงไปถ่ายหน้านี่ก็ แต่ก็คาดเลยทุกคน พอดี
ฮะ
ตกลงรถแล้ววะ ไหวต้องมาเจอนี่มดป่ะ
บ่มีแต่น้ำ
เมื่อยได้ทุกคนเลย พอดี ได้ลายเฮ้อเติบนะ ขาดกันแต่ว่า มองนี้ กวาดลงจนตกที่ดินนั่นเพลงขั้นเลยมันมีเพลงนะไม่ได้ปรับมันหน้าเอามือขุดอ๋อนี่นะ เดี๋ยวสิขุดอันลงไปดำก่อนทั้งพวกเขาเจ้าดำตั้งห้า
ตอนนี้คักแล้ว โอ้โหก็ยังมีอยู่
เขาเจ้าดำพวกมันนี่นะดำเล็บไปเค็มนะตะกร้าตานี้ก็ยั่งนี่ตานี้ก็ยั่งตานี้ก็ยั่งสามตาพวกก็ยั่งตะกร้านะ เอาไปมากขึ้นยังหลายเหือแท้เนาะ
เว้ยเด้งไงเพื่อนอ่ะ เด็กเล่นมันนอนมันละอ่ะ
<laughs> โยกขี้ดินกวาดลงพวกมดเนาะ
มันจีนอนเรามันจีนอนเนี่ย
โอ้ลมในร้านที่เข้านี่
พอฮาปุอยู่หมูเนาะฮาปุเมื่อสามหมู
หืม
เส้นปุตามโคน
หมูนะ
ขับดุนะอ๋ออยู่นะ
ปูปูมันลำไย
ไอ้กินปนาปนัง
อืม งั้นดีนะ
โอ้ดำกันแล้วกับแปะใส่กระล้มแล้วเนาะ
อืม
อ่อนคักแน่ลีโด
แล้วเขาเอานี่มีปั่นเจอหน้าผู้แข่งผู้ดินดะนะเนาะ ก็ไปดำเจอหน้าดินดะ
อ่อนโคตรเนาะนี่เนาะ
ได้ได้
อืม
นี่มีรับบ้านนะโลด
แปะใส่กระเงงมาโลด
มันแล้วแห้งเราแล้ว
โยลบไปลบมาอยู่
ล้มมาละผสมปูนก็พ่อผสมไม้ละก็เสื้อไม้ละปูนใส่ นี่เป็นน้ำบุละ ปุ๊บมาเด้อพี่
โอ้ขำเลย บุกบุกบุก ทีมงานยิงกับทีมงานทราย ดำเฮ้อเพ้อเฮ้อมัน มีเป่งออกเสียน้ำนี่เนาะหล่น โถมมาเลย ฮะ เมียนหุง <laughs> เอาน้อยเฮ็ดเฮ็ดเอา ไว้เฮา <laughs> เอากาสันไปมาดามสนามเลิกเนาะ เป็นเป็นยางรถก่อน เปิดท่าน้องเนี่ยเปิด เปิด น้องแล้วน้ำดังกันพี่ท่าน เพราะพื้นเขาจะเมื่อนะ <laughs> ฝนเลี้ยว
นั้นไม่เด็กน้อยนะดองเอ้ย
ไปเมื่อเมื่อได้ไหมได้
เออเมื่อต้องขับแล้วนะ เมื่อลูกโดนร้อนแล้วบ้านในมืออื่นเพนนั้นยังลงมาอีก
โอ้ย คนไข้นี่ไข้ตอนนี้เนาะให้บ่ <laughs> กินเพื่อสั้น ฮะ
ขับมากับล่าผ้าจ้างได้บัดนี้นะ
เมื่อได้พี่น้องไอ้บันนี้ได้คำนะ
ข้าวมือข้าวไปหรือ
ให้ละแม่ <laughs> อ้าม ให้ละแม่ ตอนแรกไม่ได้ลงเลยเพิ่น ไป
โมกไปซื้อโมกก็แล้วมันยังเจ็บโบนะ
เออแต่ก้าวไปเสื้อโมกปลดเอาไหม <laughs> เอาเมื่อก่อนบันนี้พอไหมพี่น้อง เด็กยังใดกะ มืออื่นมาสามหน้าอีนะยังหกไห้ยังตะกร้าบันนี้ตะกร้าแปดไห้แต่ว่า ชุมหาวดำเลยส่งไห้มื้อนี้ได้อยู่อ่า สิบเอ่อ สิบห้าเฮอบ่ เลยสิบสาม สิบสี่เฮอมื้อนี้นะ ดำตอนแรกตอนเช้าโลกานะเขาเจ้ามาซอย เอ้าแล้วได้ก็ข้อมกขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้อง ก็อยู่ดีไม่แห้งหมดทุกคนทุกคนสบายดี